เบตงนะครับเขาได้มีการปรับนะครับสำหรับอาคารหลังเก่าเพื่อที่จะให้เป็นศูนย์เรียนรู้ครับ โดยโรงเรียนอนุบาลเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาครับได้มีการรีโนเวทอาคารไม้ 100 ปี เป็นศูนย์ One Stop Service ของอาณาจักรเมืองของฝากเมืองเบตงครับ ที่โรงเรียนอนุบาลเบตงครับได้มีการรีโนเวทอาคารไม้ 100 ปี เป็นศูนย์ One Stop Service อาณาจักรของฝากเมืองเบตง โดยจัดให้มีสินค้าโอท็อปของอำเภอเบตงมาจำหน่ายครับ อย่างเช่นผ้าปาเต๊ะหมี่เหลือง ปลาส้ม กาแฟโบราณ ขนมจากกลุ่มแม่บ้าน พร้อมจัดให้มีมุมกาแฟสดด้วย รวมทั้งมีแหล่งเรียนรู้ส่งเสริมอาชีพครับ นอกจากนี้เนี่ยภายในตัวอาคารแห่งนี้ก็ได้มีการจัดให้เป็นแหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศาสตร์พระราชา ศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ส่งเสริมให้กับนักเรียนครับนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ
ทั้งนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่นักเรียนและชุมชนใกล้เคียง โดยทางครูประจำชั้นได้จัดให้มีกิจกรรมปลูกผักในตะกร้าพลาสติกสาน เพาะเห็ดนางฟ้าปลูกผักรอบโรงเรียน และมีการประกวดผลผลิตจากการปลูกผักของแต่ละชั้นเรียนด้วย และสามารถนำผลผลิตที่ได้จากการทำเศรษฐกิจพอเพียง มาสนับสนุนเป็นอาหารกลางวันเด็กนักเรียนครับ